ภาษาไทยใช้ให้ถูก
หากเราเปิดปฏิทินในแต่ละเดือนดู จะพบว่าบางวันจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปพระพุทธรูปบ้าง หรือเป็นรูปวงกลม หรือครึ่งวงกลมสีเหลือง สัญลักษณ์ในวันดังกล่าวนั้น บ่งบอกให้ทราบว่าเป็นวันขึ้นแปดค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำ วันแรมแปดค่ำ และแรมสิบห้าค่ำค่ะ ซึ่งก็หมายถึงวันพระนั่นเองค่ะ วันพระคือวันประชุมของพุทธศาสนิกชน เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาในพระพุทธศาสนา หรือเรียกกันอีกอย่างว่า วันธรรมสวนะ อันได้แก่วันถือศีลฟังธรรม ธรรมสวนะคือการฟังธรรมค่ะ วันพระเป็นวันที่มีกำหนดตามปฏิทินจันทรคติ โดยมีเดือนละสี่วัน ได้แก่ วันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ วันแรมแปดค่ำ และแรมสิบห้าค่ำ หากเดือนใดเป็นเดือนขาด ก็ให้ถือวันแรมสิบสี่ค่ำ เป็นวันพระค่ะ วันพระหรือวันธรรมสวนะ เรียกอีกอย่างว่า วันอุโบสถค่ะ